สำหรับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาย้ำมั่นใจครับการรองรับน้ำของเขื่อนยังสามารถรองรับน้ำได้ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณท้ายน้ำไม่ต้องกังวลกับผลกระทบนะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 4-5 ธันวาคมนี้และจะเบาบางลงในวันที่ 6 ธันวาคมซึ่งสถานการณ์น้ำในคลองตาปีพระแสงขณะนี้ยังอยู่ในระดับปกติด้านนายชวลิตวิชิระประเสริฐนะครับผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าปริมาณน้ำในเขื่อนมีปริมาณ2ใน3หรือปริมาณ 67% ก็มั่นใจว่าการรองรับน้ำของเขื่อนเนี่ยยังสามารถรองรับน้ำได้ถึง 1,800 ล้านลูกบาศก์เมตร
ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณท้ายน้ำไม่ต้องกังวลการระบายน้ำของเขื่อนรัชประภายังระบายน้ำได้ปกติและเฝ้าติดตามระดับน้ำริมตลิ่งอย่างต่อเนื่องซึ่งหากมีแนวโน้มมีความเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งนะคะจะหยุดการระบายน้ำทันทีค่ะ
อย่างไรก็ตามก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ทางการเขาประกาศให้
ค่ะ
ดูแลติดตามสถานการณ์ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ประมาณ2 ใน 3นะครับหมายถึงว่ามีน้ำอยู่ประมาณ 67% นะครับก็มีพื้นที่รับน้ำอีก 1,800 ล้านก็ไม่มีปัญหาเรื่องถ้าเกิดพายุลงมาฝนหนักยังไงเขื่อนรัชประภาก็ยังสามารถรับน้ำได้ครับยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยส่วนท้ายน้ำเนี่ยเรามีระบบโทรมาตร ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับที่ท้ายน้ำทั้งหมดนะครับตอนนี้ในคลองตาปีแล้วก็คลองพระแสงก็ยังอยู่ใน ลำน้ำยังอยู่ในสถานการณ์ปกติครับเนี่ยเราจะดูท้ายน้ำเป็นหลักนะครับว่า ท้ายน้ำเนี่ยอยู่ปริมาณน้ำอยู่ในระดับตลิ่งเท่าไหร่ตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับเราก็ยังระบายน้ำปกติแต่ถ้าน้ำสูงขึ้นเราสามารถลดการระบายน้ำได้ครับประชาชนมั่นใจได้ครับ ให้มั่นใจได้นะครับว่าเขื่อนรัชประภาก็เราก็จะดูแลเรื่องบริหารจัดการน้ำจากเขื่อนรัชประภาถ้ามีอะไรมีแนวโน้มที่มีความเสี่ยงเราก็จะลดการระบายทันทีครับผม